มาเริ่ม ฝึกอ่านกันดีไหมครับอ่ะหยิบหนังสือขึ้นมาเปิด หนังสือขึ้นหน้าที่ หนึ่ง นักเรียนเห็นไหม เปิดหนังสือหนึ่งเรื่อง ใบโบกใบบัว นักเรียนอ่านตามครู ใบโบกใบบัว ต่อไป นักเรียนเปิดขึ้นหน้าที่สอง นักเรียนมารู้จักคำนำเรื่อง รู้จักคำนำเรื่อง มาดูคำแรก นี่อะไรครับนักเรียน ตา อ่านตามครูตออาตา คือตาของคนเรา และก็ตาของนักเรียน คำที่สอง งา นี่คืองาของอะไรนักเรียน งาของช้าง งออางา นักเรียนอ่านตามสิครับ งออางา คำที่สามนักเรียน นี่รูปอะไรนักเรียน ขาขาของใคร ขาของเรา แล้วก็ขาของช้างไปคำต่อไปครับ นี่อะไรนักเรียน หู หออู หู หออูหู หูของใคร หูของคน หูของ ช้าง คำต่อไป นี่รูปอะไรครับนักเรียน หางหางของอะไรนี่ เรียนรู้ไหม หางของช้างหางของเราอ่ะลองสะกดตามครู หออางอหาง นักเรียนสะกดช้าๆนะนี่มันยากมันมีตัวสะกดนะแต่นักเรียนยังไม่ได้เรียน หออางอ หาง อ่าคำต่อไปนักเรียน อันนี้คืออะไรนักเรียน เรียนรู้ไหม นักเรียนเคยเห็นไหมครับ นี่คืองวง งวงของใคร งวงของช้าง งวง คำนี้อ่านว่างวงนักเรียนนะอ่านสะกดตามครูสิ งออวงงองวง อ่านช้าๆอีกนะครับ งออัวงอ งวง อ่า งวงของช้างนักเรียนนะ อ่านนี้รูปอะไรนักเรียน รูปของช้างมีช้างอยู่สองตัว ตัวแรกเขาชื่อว่า ใบ โบกนักเรียนอ่านตามครับ ใบ โบก นักเรียนสังเกตไหมใบโบกมันจะเป็นตัวสี ฟ้าฟ้าในหนังสือนักเรียนสีอะไรครับสีฟ้าฟ้า ตัวนี้ช้างอีกตัวนี้คือ ใบ บัว อ่านนักเรียนอ่านตามใบ บัว ใบบัวนี่จะเป็นสีอะไรครับนักเรียน สีเหลืองเหลือง บางคนก็จะเป็นสีส้มๆหนังสือของนักเรียนบางคนนะใครได้หนังสือเล่มใหม่ล่าสุดก็จะเป็นสีเหลืองๆถ้าหนังสือเก่านิดนึงก็จะเป็นสีส้มๆอ่ะ มีช้างสองตัวนักเรียนลองมาสะกดตามครูดูดิ ลองลองลองมาสะกดตามครูสีฟ้าฟ้านี่ ชื่ออะไรนะ จำได้ไหมเมื่อกี้สีฟ้าชื่ออะไร ชื่อใบโบก ใบโบกกับใบบัวมันต่างกันตรงไหนเรียนเห็นไหมเห็นรูปไหม ไอ้เจ้าใบโบกมันมีอะไรเนี่ยเมื่อกี้เรา เราอ่านมาแล้วมันมีงา มันมีงาก็กลายเป็นช้างตัว ตัวผู้หรือตัวเมีย นี่สังเกต ถ้ามีงาจะเป็นช้างตัวผู้เพราะฉะนั้นเจ้าใบโบกนี้มันจะเป็นช้างตัวผู้ เจ้าใบบัวมีงาไหม เรียนสังเกตดูเจ้าใบบัวนี่ไม่มีงา ช้างไม่มีงาคือเขาเรียกว่ามันจะเป็นช้างตัวเมีย ลองสะกดตามครูนะนักเรียน บอไอ ใบ บอโอกอโบก ใบ โบกอ่ะนักเรียนอ่านตาม ใบ โบก ถ้าเรียนยังสะกดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะสะกดตามบอไอใบ บออัวบัว ใบ บัว นักเรียนอ่านตามใบ บัว สะกดไม่ได้ไม่เป็นไรเด็กนักเรียนเก่งทุกคนอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยมาเรียนสะกดกัน ทีหลังนะครับ อาทบทวน ไอ้เจ้าสีฟ้านี่เป็นช้างตัวผู้หรือตัวเมีย ตัวผู้เรียกว่าใบ โบก เจ้าสีเหลืองนี่ เป็นช้างตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียมันชื่อว่าใบ บัว นักเรียนรู้เลยนะอ้าวอีกเที่ยว ใบ โบก อ่านตามนักเรียนใบ โบก นักเรียนอ่านตามใบบัว ใบ บัว อ่ะต่อไป นี่ตัวอะไรนักเรียนรู้ไหม ตัวนี้เขาเรียกพยัญชนะงอม้าใช่ไหมครับมอ สระอาก็มออา มา นี่ก็ตัวมอม้าเหมือนกัน นี่สระอะไรนักเรียนสระอี อ่านตามครูมอ อีมี มอ อีมี ต่อไป นี่ตัวอะไรดอเด็กเรียนรู้หมดทุกคนแล้วนะเนี่ย นี่สระอะไร สระอู อ่านว่าดู นักเรียนสะกดตามดออูดูดออูดู นี่ตัวอะไรนักเรียน มอม้าสระอะไรนักเรียนบางคนอาจจะยังจำไม่ได้ไม่เป็นไรครับ อ่ะ อ่านตามครู มอไอไม่ไม่เอกไม่ มอไอไม่ไม่เอกไม่ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวนักเรียนไปเตรียมครูจะให้การบ้านเรียนนักเรียนไปเตรียมอ่านเรื่อง ใบโบกใบบัวนะครับการบ้านนะครับสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนักเรียนไปอ่านเรื่องใบโบกใบบัวและ ชั่วโมงหน้ามาเรียนกับครูต่อนะครับ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ